อุ้ยโอ้โหโอ้โหจะบอกว่าคือ กูยังไม่ได้นอนเลย โอเคเราเจอทางฮะ โอเคทางไม่ได้ อันนี้มากแต่แบบโอ้โห สองรอบแล้วนะไอ้รอบแรกผมไม่ได้ถ่ายด้วย ไม่ได้อัดไว้ แล้วรอบนั้นคือดูซอมบี้ตีลงลาวารอบนี้แม่ง creeper ระเบิดกระเด็นตายอะไรกันไหมหรอ เบื่อเบื่อ creeper ตัว นี่เรื่องของผมนะ ปึ๊บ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  งานเนื้อผมอยู่นี่ โดดเก็บก่อนโดดเก็บสิ โอ้ยตายเลย โอ้ขางขึ้นก็ยากขึ้นแม่ทางนู้นน่ะ ทางนี้ป่ะ ทางนี้ก่อนเออทางนี้ก็ได้เหมือนกัน โอ้ย อืมเอาละเอาละเอาละไม่ได้หงุดหงิดมานานแล้วนะ โอ้ยโอเค กลับมาได้แล้ว ในเตียงกูอะ เตียงเราไปไหนละ แม่งดีด้วยไอ้ creeper นรกมันระเบิดดิ ทำทางอะไรดีๆเสียหมดแม่งเอ้ยเบื่อตรงนี้แหละไม่ค่อยเคยไม่เคยจะชอบ creeper แล้วเกลียดเกลียด creeper ที่ผ่านเลย เตียงก็หายไปด้วยนี่กระเด็นไปไหนก็ไม่รู้เตียงกู อ่าอยู่นู่นไง โอเค นอนแม่งอะไรมั้งนี่โอ้โหแล้วทางกูสาดทำไว้แม่งเอ้ย ตัวมหายนะชิบหายเลยว่ะ creeper นี่โคตรตัวสร้างหายนะจัดๆเลยว่ะ โอ้แค่นี้มันไม่จะไปพออะไรตัวโอ้ยเบื่อเบื่อเว้ย กูจะไปยังไงวะเนี่ย แล้วกูมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยตายเถอะเว้ย มันต้องขึ้นมาทางนู้นอ่ะโอ้แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยมันจะราบลื่นหน่อยก็ไม่ได้เนาะอย่างลังอย่างรั่วเลย ต้องมีปัญหาปัญหา มองอะไร ก็ฆ่าตายตัว หงุดหงิดแล้วน้องเว้ย เนื้อกันแล้วกัน ปิด โอ้แล้วบ้านแม่งจ่อมหนึ่งแค่เนี้ยโอ้ยเอาอะไรไปรอดวะเนี่ยกู ตั้งนอนไม่ตรงนี้แล้วมั้งกูนี่ตั้งนอนไม่ได้เจริญพอละเอานอนก่อนแล้วกันนะ โอ้ยตายไปสองรอบ มันใช่เรื่องเนี่ยเออ โอเค save อยู่ตรงนี้ แม่งเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ save เลยตายซะก่อน กูจะรั่วเลย เราไปอย่างนี้โอ้โห creeper มันน่ะไอแรงระเบิดมันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วผมไปอ๋อนี่ไงทางนี้ไงปึ๊บปึ๊บ โอ้ดูซอมบี้ตัวนั้นดิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะมึงเข้ามาเข้ามา อืมความพยายามมึงเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยกูยอมมึงเลย เอา มันก็ขุดไปสิไปไปไปขุดขุดเออขุดแค่นี้ก็จบแล้ว โอเคตอนนี้เราได้มาถึงตรงถ้ำแล้วละ จะปักทอดก่อนแล้วกัน เอาทางไหนกันดีกว่าทางบนไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม ไม่มีอะไรเคลียร์เราลงล่างกันเลย <coughs> หวังว่าจะไม่ตายขอร้องละ ขอร้องยังไม่อยากตายตายไปสองรอบแล้วเบื่อมากเลย ปึ๊บ ตีไม่ได้อีกเจริญพรแล้วกู ปึ๊บ ตีได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยยิ่งตียิ่งตกกูจะรั่ว โอ้โหแล้วทางแม่งลึกเกิน โอ้ก็ไม่ได้อยากท้อนะแต่แม่ง มองแล้วแม่งแบบมันลึกเกินอ่ะ อืม พอเราต้องทำทางไปทางนู้นแหละ โอเค เฮ้ยอย่างน้อยเราต้องได้เหล็กอ่ะผมถึงจะจบคลิปได้อย่างน้อยผมต้องได้เหล็กตัวนั้นไป ต้องขุดลงไปหน่อย คลิปวันนี้อย่างน้อยเราเราได้เหล็กที่นอนเราได้แล้ว อย่างน้อยเราได้เหล็ก เอองั้นเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งแล้วกันได้เหล็กแล้วก็ได้ที่นอนด้วย ถึงจะ success ภารกิจวันนี้ แล้วก็สัญญาว่าจะมีคลิปอีกแน่นอนจะไม่หายไป ผมจะกลับมาทำต่อ แต่ต้องให้เวลานะเพราะผมตัดคลิปเองมันต้องใช้เวลาโอเค อ่ะสองอันก็ยังดีวะดีกว่าไม่ได้อะไรหรอวะ โอเค แต่มันได้แค่สองอันนะมันคุ้มไหมวะ มัน creeper มันมีแร่แบบทองแดง อืม ไม่ค่อยจะเห็นอะไรเลยวะ มันต้องลงไปด้านล่างเลยนะเดี๋ยวค่อยมาอีกเดี๋ยวเราไปทำฐานที่มั่นก่อน มันมีโบมีบอสเนาะเออเดี๋ยวเราก็จะพยายามทำให้ได้แต่ผมไม่มีความรู้มากก็เดี๋ยวจะไปหาความรู้แล้วก็ใครมีความรู้อะไรก็บอกกันได้นะ แบบว่าเออผมต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยต้องหาอะไรต่ออะไรเงี้ยเออ ต้องสร้างตัวยังไงก่อนต้องมีอะไรบ้างต้องสร้าง อุปกรณ์อะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมสร้างไว้ท่านี้แล้วกัน แปลกเนาะมีดาบมีพลั่ว มีดาบมีดาบมี pickaxe แต่ไม่มีพลั่วจะรั่วเหมือนกันนะ เป็นคนชอบขุดอยู่อย่างนี้นะไม่รู้ว่าตัวเป็นตัวตุ่นหรือเปล่า เนี่ยถือว่าเป็นอ่ะผมขอตั้งว่ามันเป็นฐานที่มั่นชั่วคราวก่อนละกัน เพราะว่าเราคงจะไม่อยู่นี่นานเราคงอยู่เพื่อหาแร่เฉยๆ เสร็จแล้วเราคงจะย้ายไปไปหาที่สร้างจริงๆนะ เอาที่มันดีๆอ่ะที่ไม่ได้มาแบบเป็นรูอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกบ้านเป็นรูอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าเป็นครั้งก่อนๆเหมือนที่เคยดูในคลิปถ้าใครที่กลับมาดูนะยังจำได้ผมจะแบบ เอาไอ้รูเนี่ยทำเป็นบ้านแบบว่าแบบขุดทำเป็นบ้านให้หมดแบบสมมติแบบ เนี่ยทำแบบเป็นภูเขาให้หมดเอาภูเขาสมมติแบบทำภูเขาลูกนี้เป็นบ้านผมเลยอะไรอย่างเงี้ย นะเคยทำอยู่ แต่คงเราคงจะไม่ได้ขยันขนาดนั้นแล้วมั้งเราก็เริ่มโตเริ่มอะไรแล้ว แล้วมีงานมีอะไร แต่ก็จะ เต็มที่ครับผมจะตั้งใจเล่นกลับมาตั้งใจทำคลิปแล้วความฝันที่เคยอยาก จะกลับมาทำคลิป โอเคอันนี้ก่อนเลย ปึ๊บ ส่วนนี้มา อันนี้ต้องฐานแล้วล่ะ ส่วนส่วนกล่องนี้ กล่องนี้ ให้มันเป็นกล่องเดียวไปก่อน เก็บอะไรที่ไม่จำเป็น อุ้ยหาเอ้ยบ้านผมเข้ามาได้ไงออกไปมึงไม่มีที่นอนแล้วสิ โธ่ แล้วครับไปดีไว้ด้วยดีกว่า ประตู เอ้ยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเนื้อกูปิ้งเสร็จยังเฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะมันปิ้งเสร็จแล้วว่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเออไปไปไป สำหรับวันนี้นะครับผมก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมรักกันชอบกันอย่าลืมกด กลับมาดูนะครับผม เห็นปุ๊บก็ลองกดเฮ้ยช่วงนี้กลับมาทำคลิปแล้วอะไรก็กลับมาดูกันได้นะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะครับผมแต่ว่าติดงาน มากๆเลยนะครับผมเรื่องชีวิตประจำวันนี่แหละ นะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ แล้วเจอกัน โอเค